สิ่งที่เราต้องมีในการที่จะใช้งาน Raspberry Pi กับตัวโปรแกรม OctoPrint นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ จะมีเจ้าตัวโปรแกรม Rufus ไว้สำหรับ burn Image File ที่ดาวน์โหลดออกมาจากเว็บ OctoPrint นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปใน SD card อันที่ 2 จะเป็นโปรแกรม Putty ไว้ติดต่อสื่อสารระหว่างตัวคอมพิวเตอร์ของเรากับตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ส่วนอันนี้เป็น OctoPi Buster อันนี้เราดาวน์โหลดมาจากในเว็บไซต์นะครับ เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่จะทำการ burn ลงไปใน SD card แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Advanced IP Scan เพื่อที่จะ ดูว่า IP ของตัว Raspberry Pi มันเป็น IP อะไรครับ เพื่อที่จะได้มาทำการติดต่อสื่อสารกันกับเจ้าตัวโปรแกรม Putty นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมี ในการจะใช้งาน OctoPrint นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะ search คำว่า OctoPrint นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับ ก็ เข้าที่ OctoPrint แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด ก็ มาที่ตรงดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็มาดาวน์โหลดตรง OctoPi เวอร์ชันปัจจุบันนี้เลยนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ มันก็เป็นเวอร์ชัน 0.18 เหมาะสำหรับ Raspberry Pi 3 ก็แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ตาม ที่มันปรากฏตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เรา Copy มาแล้วนะ เราก็มาวางไว้ในโฟลเดอร์นี้นะ โฟลเดอร์ที่เราจะเอาไว้ทำการลง แล้วก็ทำการ unzip มันออกมา unzip นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ แล้วก็เข้ามาในนี้แล้วก็ทำการ Copy path ของ มันนะครับ แล้วก็เปิดเจ้าตัวโปรแกรม Rufus ขึ้นมาเลย เป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ในการ burn เจ้าซอฟต์แวร์ OctoPrint เข้าไปในตัว Raspberry Pi แล้วก็ทำการเลือก select คลิกที่ select นะครับ แล้วก็ เอา path ที่เรา copy ไว้วางไว้เลย ทำการ Open แล้วก็เลือกไฟล์ที่เรา unzip ออกมาแล้ว ก็ Open จากนั้นเราก็ตรวจสอบดูรายละเอียดตามนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด Start ได้เลย ตอนนี้มันก็กำลังทำงานอยู่ นะครับทำการ burn Data ที่เป็นโปรแกรมเข้าไปในเจ้าตัว SD card ของเรานะครับ นี่นะครับ มันก็ทำการ ดาวน์โหลดข้อมูลเข้าไป จากนั้นเรามาทำการแก้ไขใน config file นะครับ โดยเปิดเป็น edit plus plus นะครับ แล้วก็ทำการ ตั้งค่า Wi-Fi ของเรานะครับ ที่บ้านเราใช้ Wi-Fi ที่มีชื่อเรียกว่าอะไรแล้วก็ใส่ตัวนั้นลงไปนะครับ ก็ทำการพิมพ์ Wi-Fi ของบ้านเราลงไป แล้วก็ เมื่อเราทำการบันทึกค่าตัว Wi-Fi name ลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่ตัว password ลงไปด้วยนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน location ของเราให้เป็น ประเทศไทยนะครับเนี่ยแล้วก็ sharp ตัวนี้ไว้แล้วก็ copy ลงมานะครับ แล้วก็ทำการวาง แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นแล้วก็ทำการพิมพ์ ชื่อ Thailand ลงไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบอีกทีนึง เราจะต้องมีดังนี้นะ ก็จะมีเจ้า Wi-Fi Network ของเรา เป็น name นะครับ แล้วก็ตัว password ก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะทำการถอดเจ้า SD card เนี่ยใส่เข้าไปตัว Raspberry Pi ของเรา เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวโปรแกรม Advanced Scan ในการสแกนหาดูว่าเจ้า OctoPi ของเรานี่ออนไลน์หรือยังนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น IP นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เราจะเปิด Chrome แล้วก็ เดี๋ยวจะทำการพิมพ์ URL ของ OctoPi นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ http:// นะครับ ก็เป็น octopi.local นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ enter ตอนนี้เว็บเบราว์เซอร์เราก็ติดต่อกับตัว OctoPi เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำการตั้งค่านะครับ ก็ทำตาม step เลย เราจะใช้ในการ หน้า Setup Wizard ในการตั้งค่านะครับ ก็เข้ามาอันที่ 2 เราก็ตั้งชื่อ ของเรานะครับ ว่าเราต้องการจะใช้ชื่ออะไร แล้วก็พิมพ์เข้าไป ตรงนี้ไม่มีข้อจำกัด เราอยากได้ชื่ออะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นชื่อตัวนี้ แล้วก็ใส่รหัสหรือ password ลงไป ครับซึ่งตัวล่างก็จะต้องตรงกับตัวด้านบน จากนั้นเราก็ทำการ create account นะครับ โดยการกดที่ generate account แล้วก็ตัวต่อไปก็ไม่มีอะไรก็ enable ตาม default ของมันเลยนะครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็ enable ไปนะครับ ทุกตัว ก็ enable ไปอีกตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็เป็น printer profile นะครับ เราก็ตั้งชื่อ printer เราไปนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรลงไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งชื่อ 3D Printer เดี๋ยวจะเพิ่มคำว่า DIY เข้าไปด้านหน้าด้วย โอเค ส่วน โมเดล เราก็จะ คงโมเดลนี้เอาไว้นะครับ ก็ Setup Wizard ก็จบแค่นี้นะครับ ก็คลิกไปเลย จากนั้นเราก็มาดู รายละเอียดหน้าตาของหน้าต่างหลักมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คลิกดู แต่ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาตัวนี้เป็นเว็บแคมนะครับ แต่เราไม่ได้ต่อเว็บแคมมันก็จะไม่มีภาพ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเซตขนาดไซส์ของ bed นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ามาตรงที่สัญลักษณ์ประแจตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป setting ค่าพวก heater bed แล้วก็พวก nozzle คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็คงไว้เป็น auto แบบนี้ ตรงนี้นะครับที่สำคัญเราก็คลิกเข้ามาแล้วก็กดรูปดินสอ เพื่อที่จะทำการ setting หัวข้อที่ 2 นะครับ ก็ bed เราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ตัว home เราจะอยู่ทางด้าน Original อยู่ที่ left lower left นะครับ แล้วก็ใส่ค่า x table y table แล้วก็ตัว z ว่าเรามีไซส์ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็พิมพ์ ในที่นี้ผมก็จะมีค่าประมาณนี้ z ก็ 200 นะครับ ตัว speed ก็คงค่าปกติมันไว้ ตัวหัว nozzle เราก็จะเป็น 0.4 อยู่แล้ว ก็ใส่ค่านี้แล้วก็โอเคไปเลย ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรก็เอาไว้อย่างนี้นะครับ โอเค อ๋อ เป็น PLA PLA เราต้องใส่ค่าอุณหภูมิไป 215 เป็นอุณหภูมิที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว เปิดโปรแกรม Cura แล้วก็เลือกมาตัวโมเดลมาสักหนึ่งตัว เพื่อที่จะมาทำการสั่งปริ้นด้วย OctoPrint นะครับ เป็นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ เดี๋ยวจะเลือกตัวนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะครับ ความหนา 1 มิลลิเมตร เดี๋ยวเราก็ปรับแต่งโปรแกรมใน Cura เล็กน้อย แล้วก็ทำการ slicer แล้วก็ทำการเก็บไว้นะครับ เราก็จะมาทดสอบการพิมพ์ของเราขั้นแรกเราก็ต้องเปิดสวิตช์ไฟจ่ายให้กับเจ้า Raspberry Pi ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะต้องมาเปิดโปรแกรมสแกน Network เพื่อดูว่า OctoPi ของเราเนี่ยมันออนไลน์แล้วหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ search เลยแล้วกันนะครับ เราจะใช้ตัวสแกน Network แต่เราจะตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้อีกตัวหนึ่ง เราจะใช้เป็น Advanced IP Scan โอเค ก็ทำการ start เลยนะครับ แล้วก็รอมัน ถ้าเกิดเจอคำว่า OctoPi ขึ้นมาก็แสดงว่าเจ้าตัว Raspberry Pi ของเราเนี่ยออนไลน์เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้ OctoPi เราขึ้นมาแล้วนะครับเจอแล้วนะครับตรงนี้ ขึ้นมาแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเจ้า Chrome ขึ้นมาโอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการพิมพ์ไปที่ http:/ นะครับ แล้วก็ octopi.local เดี๋ยวก็จะทำการ enter นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Raspberry Pi เดี๋ยวเราจะทำการเอาไฟล์มาใส่นะครับ โดยการคลิกอัปโหลดตัวนี้ แล้วก็เอาจากที่เราเซฟเอาไว้นะ เดี๋ยวเราจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ Open ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปริ้นแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะขยับเจ้าตัวกล้องนิดนึงเพื่อจะได้เห็นของ action จริงๆของมันนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราจะทำการกด สั่งงานให้มันพิมพ์นะครับ เราก็จะกดตรงปุ่มนี้เลยกดปริ้นนะครับ ตอนนี้ เครื่องเราก็จะทำการ homing ครับในหน้าจอรายละเอียดก็จะมี รายละเอียดบอกว่าจะใช้เวลาปริ้นทั้งหมด 28 นาที ทีนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม ลูกบาศก์นะครับอ๋อตอนนี้ เริ่มทำงานนะครับ ขั้นแรกก็จะทำการ Auto Bed Level เพราะว่า G code ที่ gen ออกมาจาก Ultimaker Cura เราใส่ G29 เอาไว้นะครับ มันก็จะทำการ Auto Bed Level ก่อน ก็ อันนี้มันจะทำทั้งหมด 4 รอบนะครับ รอบแรก ผ่านไปแล้ว แล้วก็จะทำรอบที่ 2 ที่ 3 และรอบที่ 4หน้านี้จะเป็นหน้าของ หน้ามอนิเตอร์ หน้า G code นะครับ ทีนี้จะเป็น G code preview ก็สามารถเลื่อนได้ จะดูว่าการทำงานของมันเป็นยังไง เมื่อกี้เป็นของแกน x y นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไร อันนี้จะเป็น ทางด้าน Top View หรือแกน Z เป็น G code viewer นะครับ หน้าหลักเราจะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้มันทำ Auto Bed Level เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะ กลับมาทำอุณหภูมิ โอเค ตอนนี้เรา Auto Bed Level เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หน้าอุณหภูมิมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะ เป็น 215 แล้วทางด้าน Actual มันก็ อุณหภูมิก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะรอจนถึง 215 เครื่องมันก็จะเริ่มทำงานทำการปริ้นอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นการปริ้นงานจริงแล้ว เดี๋ยวเรารอให้มันถึง 215 องศาก่อนนะครับ แล้วเครื่องก็จะเริ่มทำงาน โอเค ตอนนี้ heat up ขึ้นเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ก็ทำการ Auto Bed Level อีกรอบนึงนะครับ หลังจากอุณหภูมิครบ 215 อันนี้ทำการปริ้นแล้วนะครับ แต่เราจะเร่งเวลา นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน 28 นาที ก็จะปริ้นไปเรื่อยๆ ปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นการ ใช้ การปริ้นเครื่องปริ้นสามมิติผ่านเจ้าตัว OctoPrint นะครับ แล้วก็หน้าจอก็ครบ 100%เรียบร้อยแล้ว